ไปฮะ ปืนนี้ก่อน เผา โอ้โหแดงเร็วมาก เผาฮะเผาครับ แล้วก็ กระบอกนี้ครับ ปรึ้มบรึ้มโอเค เดี๋ยว เติมเลือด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  อันนี้ก่อน ยิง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  ยิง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  อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เนี่ย เติมเลือดก่อน เลือดจะหมดแล้วนะครับไฟไฟไฟ เผาเผาเผา โอ้โห เผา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  เปลี่ยนอันนี้ฮะบรึ้ม เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยว อันนี้ฮะ ไฟเผากันเผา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  โอ้ยเฮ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 ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเติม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 เผาก่อนปืนไฟฮะ เผาไปเผาไปเผาไป โอ้ยหมดเร็วมาก ร้อนเร็วมากอะ ถอยอะ อันนี้ครับผม รัว รัว เดี๋ยวก่อน อันนี้ฮะบรึม ตายไหม โอ้โห โคตรโหด